สวัสดีค่ะ มาเจอกับมาดามจกส้วมอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปทำงานด้วยกัน 1 วันนั่นเองค่ะทุกคน วันนี้มีเคล็ดลับดีๆ มาฝากทุกคนนะคะ ใครที่อยู่ประเทศสวีเดน อยากทำงานเองง่ายๆเลยค่ะทุกคน เนื่องจากบริษัทที่รับทำภาษีมีหลายบริษัทมากๆเลยนะคะทุกคน แต่มาดามกับสามีเลือกบริษัทฟรีร้านฟรีนั้นนั่นเองนะคะ บริษัทก็จะหักของเรา 6% นะคะ แต่ว่าเราต้องคุยกับลูกค้าให้ชัดเจนนะคะว่า ลูกค้าต้องจ่ายบิลให้ตรงเวลา ถ้าลูกค้าจ่ายเลทเขาก็จะเพิ่มราคาทันทีเลย แล้วก็เราจะเสียลูกค้านะคะ ก็ต้องคุยให้ลูกค้าเคลียร์ให้ชัดก่อนว่าลูกค้าต้องจ่ายตรงเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ คือสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ บริษัทนี้คือทำให้ทุกอย่างเลย เราสามารถรับงานเองได้ แล้วก็เงินเข้าบัญชีเราง่ายๆเลยค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีอาชีพติดตัวอย่างเช่นนวดอย่างนี้นะคะ ก็สามารถรับงานเองได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ